สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาลวดมาใส่กับ กระถางปีกนางฟ้าและเอาขึ้นแขวนกันนะคะ และจะมาดูว่าเขาสวยไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เวลา เราจะเอาใส่กับ กระถางนะคะ เราจะหักให้งอก่อนนะคะ เพื่อ สายเขาจะได้ เท่ากันนะคะ บางคนถามว่า ทำไมถึง ใส่แล้วไม่เท่ากัน ก็จะแนะนำว่าให้เขา ใส่แบบนี้นะคะ คือ หักให้เขาเท่ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะพับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหัก ให้เขาโค้งมากันเขาลูดลงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็หักพับมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ สายเขาก็จะเท่ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรามีไม้พุ่มใหญ่แล้วก็แขวนพุ่มใหญ่ได้นะคะ อันนี้จะแขวน เป็นสองลักษณะนะคะ เมื่อกระถางที่แล้วจะใช้ คล้องลวด ร้อยข้างบนตรงรูแบบนี้นะคะ ร้อยลงข้างล่าง แต่อันนี้จะร้อยข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านบอกว่าถ้าร้อยแบบนี้ลวด เวลาเราเดินเข้าไป ในที่เราแขวนลวดจะเกี่ยวแขน ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ร้อยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ร้อยลวดอ้อมข้างนอกเข้าข้างในนะคะ แล้วเราก็จะหัก ลวดลง ลวดก็จะอยู่ในกระถางนะคะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาสำหรับลูกค้านะคะ บางท่านไม่เข้าใจ ก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ เราจะร้อยเข้าในรูของกระถางนะคะ นี่ค่ะ เราจะร้อยเข้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหักลวดพับเข้าด้านในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่างจากอันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลวดจะออกข้างนอกนะคะ อาจจะเป็นอันตรายแก่ การขีดข่วนที่เราเดินเข้าไปชมนะคะ นี่ค่ะ ก็ ร้อยแล้วม้วนเข้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ที่มาบอกกล่าวกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ ใช้ลวดแขวนกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแขวนกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเอามาแขวนแล้วก็จะดูสวยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราแขวนเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราแขวนเราก็จะได้สวยๆแบบนี้นะคะ จะแขวนจะห้อยกับอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเรือนเพาะต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ จะแขวนห้อยเดฟแบบนี้ก็สวยนะคะ หรือจะแขวนห้อยแบบนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะแขวนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะแขวนไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นโรง เรือนเพาะชำของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราแขวนด้วยลวด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ได้ เพาะชำพันธุ์แยกขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะแยกขยายพันธุ์มา อันไหนต้นเล็กเราก็จะย้ายลงมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะอยู่กับพื้นดินนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น กวักมรกตที่ชำด้วยใบนะคะเราก็จะย้ายมาไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเพาะชำแล้วเราก็จะเอาไว้แบบนี้นะคะ ให้อยู่แดดลำไร ส่วนแถบตรงนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำแต่อันนี้เป็น ที่เราเอาไว้ต้นไม้สำหรับเราจะออกจำหน่ายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำอยู่นะคะ ก็โดยการใช้สปริงเกอร์นะคะ จากน้ำบาดาลนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ